สายแล้วนี่หว่าไฟฟูทำไมปลุกพี่สายอ่ะ
แม่บอกวันนี้ไม่ต้องไปโรงเรียน โรงเรียนพวกเราก็หยุดด้วยนะ
วันนี้เขามีประท้วงเว้ย โรงเรียนประกาศอยู่ฉุกเฉินไปตีนุกกัน ฮะตีนุกเหรอ เฮ้ย
สถานการณ์ไม่ค่อยดี พวกมึงกลับบ้านไปก่อนไป
ไอ้กล้วยไอ้เวนไอ้กล้วยไอ้เวน
เก็บเพลงรักนี้ ไว้ให้เธอ
เมื่อวันใดที่จะเจอฉัน ก็พร้อมและยินยอมมอบความรัก และจิตใจ ชั่วนิรันดร์
คลิกรูปซ้ายล่าง เพื่อมาดูซีรีส์เรื่องนี้ต่อได้ที่วิว และอย่าลืมกด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดอะไรดีๆจากเรานะคะ